ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้เรายังอยู่กันที่ตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย 5 นะครับ กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 7 แล้วนะครับ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิ จะสนุกแค่ไหน เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว คุณนาวิปัตชมเชิงแพทย์ เชฟประจวบนิรังสรรค์เชฟนานาจงเลิศเจษฎาวงศ์3 2 1 ลูกชิ้นหมูผสมกุ้งทอดลาบทอดนั่นเอง กุ้งบอนซอสมะขาม หมูสับปลาเค็มทอด หมูสับวุ้นเส้นทอดกระเทียม เริ่มเลย
เอาล่ะครับคุณผู้ชม ผู้เข้าแข่งขันคนที่ 4 ของเราคุณต้น ได้รับโจทย์เป็นกุ้งบอลซอสมะขามนะครับ ตอนนี้กำลังไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วล่ะครับ หลังจากที่คุณต้นซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดินไปหยิบแป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดตราโกกินะครับ แล้วก็เกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิมาเตรียมไว้ และก็นำเนื้อกุ้งสับใส่ลงในภาชนะ ตามด้วยมันหมูแข็งสับละเอียด กระเทียมสับพริกไทยป่นซีอิ๊วขาว ไข่ไก่ ตามด้วยแป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ด และเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกินะครับ และก็เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นก้อน และก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ กดให้แบนลงเล็กน้อย แล้วก็คลุกกับแป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดอีกครั้งหนึ่ง ชุบกับไข่ไก่ที่ตีพอแตก แล้วก็มาคลุกกับเกล็ดขนมปังชุบทอดให้ทั่วครับ จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้นะครับ พอทอดจนสุกเหลืองสีทองแบบนี้ก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วคุณต้นก็เริ่มจัดการทำซอสมะขามกันต่อเลย เริ่มจากการใส่น้ำตาลปี๊บและน้ำมะขามเปียกเข้มข้นลงในกระทะ ตามด้วยน้ำปลาและน้ำเปล่าครับ คนผสมให้เข้ากันนำขึ้นตั้งไฟ พอเดือดและข้นก็ปิดไฟลงละครับ ตอนนี้คุณต้นกำลังจัดจานนะครับ เมนูกุ้งบอลซอสมะขามครับ โดยโรยหน้าด้วยหอมแดงเจียว ผักชีพริกขี้หนูแห้งทอดกรอบ และรับประทานคู่กับซอสมะขามรสเด็ดนะครับ เอาละครับคุณผู้ชม เมนูกุ้งบอลซอสมะขามของคุณต้นตอนนี้พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วนะครับ
ครับเป็นกุ้งบอลซอสมะขามครับอร่อยแน่นอนครับ
ขออนุญาตเริ่มที่เชฟนานานะครับ คอมเมนต์จานนี้ไปเลยครับ
ข้างนอกกรอบจากเกล็ดขนมปัง ข้างในก็คือฉ่ำทั้งกุ้งแล้วก็เนื้อหมูที่พี่ต้นฟาดตัดรสด้วยซอสมะขามกินง่ายมากๆค่ะ
ก็รสชาติของกุ้งและหมูนะครับ ตัดกับซอสมะขามนะครับ ก็เข้ากันกลมกล่อมลงตัวดีครับ
เนื้อของกุ้งที่เราทำเป็นบอลเนี่ยคือมาปั้นเนี่ยมันนุ่ม และส่วนข้างนอกที่ทอดเหลืองกรอบนะในส่วนที่เราทานแล้วลงตัวกับน้ำซอสมะขาม
ขอเสียงปรบมือกับพี่ต้นหน่อยเร็ว
คุณผู้ชมครับ เรายังเหลือผู้เข้าแข่งขันและโจทย์เมนูสุดท้ายจากโกกินะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นนะครับ ว่าเมนูไหนจะกรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด พร้อมคว้าเงินรางวัลไปได้ รอติดตามกันในสัปดาห์หน้านะครับ